วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องโบท็อกเอาไว้หด เอาไว้ลิฟต์เอาไว้คลายกล้ามเนื้อต่างๆ
กล้ามเนื้อ ถึงแม้ว่าตัวจะผอมแต่หน้าบานมากในจอก็เลยไปฉีดโบท็อกซ์
ถ้าถามโบท็อกเอามาฉีดอะไรได้บ้างคะพี่
กูยิ้มแล้วแต่กูยิ้มได้ กูยิ้มได้แค่นี้
พวกมึงเข้าวงการโบตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เข้าไปเท่านั้นแหละปากความ
โบท็อกเกาหลีโบท็อกเมกาโบท็อกเยอรมันแต่ละอันมันต่างกันยังไง
อีเหี้ยมึง next level shit
มึงเห็นปะ อ๋อ หน้าก็เลยขึ้นไปเลย
ตึ๊ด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 เลี้ยว เลี้ยว ไหนเล่าสิ อะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
พอเราทำฟิลเลอร์ไปคน
เออ
request โบท็อกเยอะมาก จนเรารู้สึกว่า เฮ้ยจริง ๆ เราคิดว่าทุกคนเคยทำโบท็อกแต่กลับกลายเป็นว่ามีหลายคนที่ไม่เคย
อืม
ที่ไม่รู้จริง
ทำโบท็อกจริง
ๆ
ๆ
งั้นวันนี้เราขอเริ่มกันตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าโบคืออะไร
เออ
พวกมึงเข้าวงการโบตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ของกูคือเข้าวงการบันเทิงแล้วตอนครั้งแรกที่ทำอ่ะ
เหมือนกัน
แล้วถูกเหมือนสั่งว่า เนี่ยเราต้องไปดูแลตัวเองบ้างนะไปคลินิก
งั้นตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบกว่า
อ่ะมึง
ตอนนั้นเล่นรักล้นๆ9คน 4 คู่กับพี่ปายจำได้เลยอายุประมาณ 20 กว่าเหมือนกัน
เออเล่นละครแล้ว
แล้วก็โดนบ่นว่า ถึงแม้ว่าตัวจะผอมแต่หน้าบานมากในจอก็เลยไปฉีดโบท็อกซ์
กูก็เริ่มยี่สิบกว่าๆพวกเราเริ่มเร็วไปปะ
เราว่าคนปัจจุบันเริ่มเร็วกว่าเรา
กูก็เชื่อ กูว่า
ที่ตรงนั้น
อะ
สิบแปดจริง
และยุคนั้นเป็นยุคที่ยังไม่มีใครตอบได้เลยว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า ผลระยะยาวเป็นยังไง
อ่าใช่
จริง
เพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันคือเหมือนคล้ายๆสารพิษที่เข้าไปทำแล้วให้กล้ามเนื้อเราตรงนั้นตาย
ตาย
เออใช่
อืม
ฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่เราทำไหมทำ
ทำสิ
ไม่แต่เหตุผลที่กูทำตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่าโบท็อกซ์เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่อันตราย เนื่องจากว่าร่างกายเราสามารถกำจัดออกได้หมดกูเลยรู้สึกว่า
อืม
อืม
อ๋อโอเค ต่อให้มันเป็นสารพิษแต่มันไม่อันตราย
ย้อนกลับไป พวกมึงทำตรงไหนกังวลตรงไหนตอนที่อายุยี่สิบต้น
ตอนนั้นกูไม่รู้เลยว่ากูต้องกังวลตรงไหน เขาบอกให้กูกังวลตรงนี้ เอาจริงกูเป็นคนไม่ได้หน้าใหญ่ แต่พอเวลาไปถึงตรงนั้นน่ะเขาก็แบบแต่ตรงนี้ควรจะทำนิดนึงนะคะ อ๋อเหรอคะทำก็ได้ค่ะ เป็นสไตล์นั้นมากกว่า แล้วมึงอะ
กังวลชัดเจนค่ะ กรามใหญ่มากอีดอกกรามแบบแข็งแรงมากแล้วกลับมาคืนไวมาก
เออ
ก็คือฉีดกราม
ๆเป็นคนสู้นะ เป็นคนแบบ
สู้
จริงสู้
เออ กูก็หน้าอย่างเงี้ยมาตลอด กูแค่อยากหน้าเล็กลงมั้ง ตอนนั้นก็ฮิตฉีดแค่กราม
ใช่เมื่อก่อนจะฮิตกรามเลยแหละ
ใช่ ฉีดกราม
จำได้เลยว่าข้อผิดพลาดครั้งแรกคือกูยิ้มไม่ได้ ใครเคยมีข้อผิดพลาดแบบนั้นบ้างปะ
เราเคยมีข้อผิดพลาดแต่ไม่ได้เกิดจากการทำครั้งแรก เราเหมือนนี้เลย คือเรายิ้มไม่ได้ แล้วตอนนั้นคือถ่ายละครที่ผู้กำกับก็สั่งมาว่าโกรธกูโกรธแล้ว ยิ้มกูยิ้มแล้วแต่กูยิ้มได้กูยิ้มได้แค่นี้แล้วทุกอย่างคือแค่นี้หน้าคือล็อกอยู่แค่นี้ เสียใจร้องไห้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเพราะตอนนั้นกูทำสองอย่างพร้อมกันคือฉีดโบท็อกซ์ที่หน้าผากและที่ตรงกรามแล้วมันทำให้กูยิ้มไม่ได้ แล้วกูโกรธไม่ได้ขมวดคิ้วไม่ได้
ใช่มึงมันขมวดคิ้วไม่ได้จริง ๆ ปัจจุบันเนี่ยพวกเราฉีดโบแล้วนะ แต่ก็ยังขมวดได้อยู่แล้วก็เลิกขึ้นเห็นปะไม่ได้มีรอยอย่างเงี้ย
แต่กูไม่เคยข้างบนนะ กูเคยแต่ข้างล่าง
แล้วคือมึงผิดพลาดยังไง
ของกูกูถ่ายโฆษณา เราไม่ได้เป็นมือใหม่ด้วย ฉีดแบบเจนจัดแล้ว แน่นอนนะคะ เวลาเราจะมีงานใหญ่ๆเนาะเราต้องอยากสวย กูก็ไปเลยจ้ะตอนนั้นจำได้เลยแม่งจิ้มที่คางคางมีปัญหาอะไร ใครจะเคยคิดจิ้มที่คาง ไม่มีอยู่ดีๆกูก็มีปัญหา
แล้วกูจิ้มทำไมที่
เพราะเขามาทักกูบอกว่าแม่ เหมือนว่าเวลาขยับอะมันจะเป็นผิวขรุขระอืม
ก็ปกติไอ้สัตว์
ก็เป็นมนุษย์นะมึง
ปกติมนุษย์ก็มีผิวขรุขระอยู่ดีๆ กูอยากจะเป็นแบบมนุษย์ที่เหนือปกติจิ้มสักนิดไหม
มนุษย์ที่ไม่มีผิวขรุขระ
เดี๋ยวมันจะหายไปเลยมันจะเป็นเรียบกูก็แบบอ้าวได้สินิดเดียวค่ะจึกเข้าไปเท่านั้นแหละปากคว่ำเงี้ยข้างนี้
เอาค่ะ
โอ๊ย
ยกข้างนี้อย่างเงี้ย
จริง ๆ
ยิ่งยิ้ม ยิ่งเห็นว่าปาก
มันลง
ปากเบี้ยว
ขายโฆษณาแบบนั้น
ของกูที่ผิดพลาดอ่ะ ก็คือเพิ่งได้โฆษณาครั้งแรกในชีวิต คือโฆษณาคอเกตคอเกตคืออะไรยิ้มสวย ใกล้วันจะถ่ายฉีดพอคิดว่าจะได้สวยที่สุดแต่กลายเป็นว่ายิ้มไม่ได้ข้างหนึ่งพอยิ้มเสร็จ
ยิ้มสวยเออที่สุด
<laughs> มึงคือกูรู้สึกสงสารกองมากอะ่ะ เขาต้องหมุนกล้องไปให้ปากด้านยิ้มได้กูอะคือในเรื่องคือต้องอิน เสียวฟัน เสียวฟันเสร็จ อุ้ยตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ได้
ยิ้มสดใสชามันต้องยิ้มที่สุดอะ
เออ ยิ้มที่สุด
สรุป เขาก็แบบสดใสอีก สดชื่นกว่านี้อีกทำอะไรก็ยาก ถ้าตอนเนี้ยใครเป็นอยู่ พี่ๆมีวิธีแก้แบบไหนให้หายเร็วขึ้น
สำหรับเราตอนที่เราโดนอะหมอก็จะแนะนำให้ไปนวด RF คือการใช้ความร้อนเข้าไปสลาย
อืม
แต่ตอนนั้นกูคิดว่านวดหนึ่งทีหายเลย อีดอกไม่หาย นวดแล้วนวดอีกนวดอยู่นั่นก็ไม่หาย
ต้องใช้ความร้อนในการช่วยสลายจริง ๆกูอะต้องทำมากกว่าห้าครั้ง
อืม
เหมือนกูเลย
ตอนของกูอ่ะ คือกูยังไม่มี RF กูว่ากูน่าจะพลาดก่อนพวกมึงเยอะอ่ะ เขาบอกให้กูไปเข้าซาวน่า
สาวหน้า
อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าจริง ๆ แล้วโบท็อกกับความร้อนน่ะมันไม่ใช่ของคู่กันเว้ยที่เราจะมาคุยเรื่องโบ
อืม
เพราะว่าวันนี้เรามีโบตัวหนึ่งที่อยากมาแนะนำจริง ๆ เว้ย
ใช่ เดี๋ยวเราให้เล่าให้ฟังก่อนนะคะ เป็นความรู้และกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ที่เราเล่าไปเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยจริง
อืม
ๆ มันดูอันตราย มันดูแบบมีความผิดพลาดในทุกๆ การทำอะไรก็ตามหัตถการพวกนี้มันเกิดความผิดพลาดได้ต้องใช้ศัพท์แพทย์ค่ะเออเราเกิดความผิดพลาดได้ในทุกๆ
หัตถการวะ
อย่างนะคะ แต่ถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมีข้อดีมากๆ
อืม
อืม
ปัจจุบันโบท็อกซ์มันมีกี่อะไรโบท็อกซ์เกาหลีโบท็อกซ์เมกาโบท็อกซ์เยอรมันแต่ละอันมันต่างกันยังไง มันต่างกันที่อย่างแรกนะคะ โบของเมกาเนี่ยเป็นโบที่เป็น original โมเลกุลของตัวเมกามันจะเล็กมากๆ เวลาฉีดเข้าไปปุ๊บสมมติฉีดตรงนี้ต้องจิ้มตรงนี้เท่านั้น และกระจายตัวแค่นี้
คือการกระจายตัวไม่มาก
อืม
ไม่มากแต่หมอที่ทำต้องค่อนข้างเก่ง
อ่ะ
และเขาจะล็อกหน้าไว้แบบนั้นทำให้หน้าคุณจะดูเหมือนแข็งนิด
อ่า หลังๆมาก็จะมีโบเกาหลี
หลังๆโบเกา
ๆโบเกาหลีที่ฮิตมาก ๆเลยคือ
เพราะว่าอะไรถูกกว่า
และโมเลกุลของเกาหลีเนี่ยก็จะใหญ่กว่าทำให้มันการกระจายตัวมันกว้างกว่าสมมติฉีดนิดนึงก็อาจจะกระจายตัวทำให้
เออ
รัศมี รัศมีกว้าง
รัศมีมันกว้าง มันทำให้หน้าไม่แข็งและไม่ล็อกเท่ากับโบเมกา
เออ
แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าฉีดโบเกาหลีในบริเวณที่อันตรายเช่นตา ข้างตา
อืม
มีโอกาสที่จะกระจายตัวมาโดนตาได้นะคะ อันนี้บอกไว้เป็นความรู้ว่าหลายคนแบบเฮ้ยทำไมมันแข็งมันไม่ได้เลยเพราะว่ามันกระจายตัวได้นั่นเองส่วนอีกอันนึงที่มันฮิตมากคือโบเยอรมัน
อืม อืม
จะเป็นเหมือนเอาของอเมริกากับเกาหลีมารวมกันแล้วอยู่ตรงกลางทำให้ความที่กระจายตัวเนี่ยไม่มากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นธรรมชาติเหมือนที่เกาหลีเขาทำได้
อืม แต่เนเพิ่งรู้ว่าทั้งอเมริกาทั้งเกาหลีอ่ะมันมีสารตัวหนึ่งคือสารโปรตีนที่นำพาตัวโบท็อกซ์เข้าสู่เราเราถามทุกหมอแล้วแล้วปัจจุบันเราสามคนฉีดโบเยอรมันมาสักพักแล้วนะคะ
เข้าสู่ร่างกาย
ก็คือโบตัวเนี้ยเป็นโบที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นโบที่ไม่ได้มีสารโปรตีน
ก็คือเขาสกัดตัวโปรตีน complex ตรงนั้นออก
ออกไป มันก็เลยมีความ stiff ความแข็งน้อยสุดอยู่ได้นานเท่าๆกับโบอเมริกา
เขามีคอนเซ็ปต์ด้วยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ใช่โบธรรมดา
เขาเป็นโบอะไร
เขาเป็นโบเยอรมันแบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่ แบบคนปังทุก gen
สำหรับคนปังทุกเส้น
กูไม่รู้ กูเป็นผู้บริโภค กูแค่ฉีดโอเคป่ะ
การที่สมมติคุณเดินไปคลินิก แล้วคุณไม่รู้เลยว่าหมอเติมโบอะไรให้คุณ เช่น วันนี้ไปคลินิกเนี่ยเติมเกาต่อมาเติมเมกา ต่อมาเติมเยอรมัน มันทำให้คุณมีโอกาสดื้อโบได้มากกว่าการที่คุณใช้แค่หนึ่งตัวข้อดีของโบเยอรมันคือการที่โบเยอรมันไม่มีโปรตีน
มึง
complex มันทำให้คุณเกิดการดื้อยาน้อยกว่าประเภทอื่นๆอืม
อันเนี้ยกูกับเนไปถามหมอมา หมอที่ฉีดให้
อืม
อืม
พวกเราเนี่ยแหละ เขาบอกว่าโบเยอรมันอะตั้งแต่ฉีดมายังไม่มีเคสดื้อยาเลย
ถูกต้องค่ะ เขามีผลการวิจัยปลอดภัย
การดื้อโบจะรู้ได้ไงว่าเราดื้อ ข้อหนึ่งเราจะรู้สึกเลยว่ามัน
ครับ
เติมเติมเท่าเดิม
ไม่ work เท่าเดิม
แต่หน้ายังไม่ลดลง
ไม่ work เท่าเดิม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มึงพยายามเติมมากขึ้น
อ่ะ เติมเติมเติม
ใช่เหตุผลที่ทำให้ดื้อก็คือการสลับยี่ห้อ หรือสองการฉีดอยู่นั่นทุกเดือนพวก
อ่า
ทำบ่อยเกินไป
พวกติดเข็มเกินร้อยซีซีตลอด
คือเหมือนเออแบบเยอะมากๆ ไม่พอทำบ่อยมาก ๆ ด้วยคำว่าปกติที่ควรจะเติมโบคือประมาณ 4 เดือนขึ้นไปนะคะ
ปัจจุบันเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะ ที่ดื้อโบไปแล้วนั่นก็คือแจแทไดอารี่
สำหรับหลาย
ใช่
ๆ คนดื้อแล้วดื้อตลอดไปด้วยนะ
มึงและวิธีแก้ของการดื้อนั่นก็คือ ถ้ามึงโชคดี มึงไปลองฉีดโบเยอร์อะถ้ามัน work นั่นคือมึงโชคดี เพราะโบเยอรมันเนี่ยเขาเอาไว้ใช้แก้กับคนที่ดื้อโบท็อกไปแล้ว
อืม ดื้อมาเออ
ดื้อมาหรือ 2 ถ้ามึงซวยจริงๆ คุณก็ต้องลองไปจี้แบบ RF เลย เดี๋ยวนี้มันมีระบบจี้ ซึ่งเอาจริงๆเราสามคนเนี่ยยังไม่เคยนะคะแต่ที่ฟังจากพี่ปาก็คือเอาเข็มจึ๊กเข้าไปจี้ถึงตัวมัดกล้ามเนื้อนะแล้วส่งคลื่นวิทยุ
ยังไม่เคย
RF เข้าไป จี้อืดช็อตอะมึงให้มันหดตัว แต่ทุกอย่างก็เหมือนโบที่หนึ่งปีก็กลับมาใหญ่เหมือนเดิม
เหตุผลที่โบเยอรมันเนี่ยนะคะ ดื้อน้อยกว่าเนื่องจากว่ามันมี2อันการดื้อคือดื้อโปรตีนที่นำพาในยี่ห้ออื่น
อื ม
ๆ ที่มีนะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณดื้อโปรตีน
อืม
คุณเปลี่ยนมาใช้โบเยอรมัน คุณก็จะสามารถหน้าเล็กลงได้ด้วยโบท็อกซ์เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคุณดื้อที่โบท็อกซ์จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์อะไรก็ช่วยคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นคืออย่าเกิดการดื้อเลยดีกว่า
เฮ้ยมึงจำได้ปะไอคลินิกที่พวกเราไปกันอะเขาบอกด้วยนะว่าพวกเราอยากเช็คว่าเราดื้อโบกันหรือเปล่าเผื่อเขาไป
อ่าใช่
อ่าอ่า
ส่ง
ใช่
ตรวจได้สามารถไปที่คลินิกประจำอะ
ไป
เออ
แล้วก็ถามเขาว่าอยากจะเช็คว่าตอนนี้เราดื้อโบหรือยังคลินิกเหล่านี้ก็สามารถที่จะเออ
เอาเลือดเราไปตรวจได้มีมี
อย่างไอยิปอะกูว่าหน้า before after ของมันก็เห็นชัด
มีอยู่มีอยู่
ภาพ before เมื่อก่อนนะคะ
นะ
ตอนกรามใหญ่ๆก็คือเป็นอันนี้ติ้งนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เราว่ามันเรียวลงไปเยอะมากเลยอะ
มันเยอะมากเหมือนถาวรไปแล้วอะ
เออ อันนี้คือแค่โบท็อกอย่างเดียวนะ เราเติมประมาณ 4 เดือนครั้งหรือมากกว่า 4 เดือนครั้งแล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันขึ้นมาเร็วหรือเปล่า
ใช่
ส่วนของเนะนะคะ มันหาข้อ before after ยาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนะขอเอาภาพโน้ตมาแทนค่ะ ขอโทษนะคะโน้ตอันนี้คือ before ตอนมันจีบกูแรกๆนะคะ ตอนนี้คือ now นะคะ เนะคือจัดมันหยัดกามาปุ๊บ ตตตอนนี้ทำจนถาวรจนทุกคนแทบดูไม่ออกแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไง
ทีนี้มาพูดถึงข้อดีกันมากดีกว่าว่าทำไมการที่เราเติมโบแล้วมันจะดีกับตัวเรา อย่างแรกเลยคือเรารู้สึกว่าเราเกิดความมั่นใจนะ เวลาเราถ่ายรูปออกมา มึงว่ามีอะไรอีก
เอาไว้หด เอาไว้ลิฟต์เอาไว้คลายกล้ามเนื้อต่างๆ
กล้ามเนื้อ
ถ้าถามโบท็อกเอามาฉีดอะไรได้บ้างคะพี่
หลายจุดมากนะคะ อย่างที่รู้กรามไม่พอผิวหน้า ถ้าหมอที่เขาจะต้องการลิฟต์ในวัยที่เอชแบบเรา เขาจะไม่ได้แค่แบบฉีดเข้าไป แล้วก็ฉีดเข้าไป เขาจะแค่แบบฉีดตึ๊ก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 เพื่อให้ผิวเราอ่ะมันยกขึ้นต่อมาสำหรับคนที่มีปัญหาน่องช่วยได้นะคะ
อืม อันนั้นคือยกยก
ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อยากทำศัลยกรรมพวกผ่าตัดดึงกล้ามเนื้อออกมา
อืม
ก็คือเอาโบท็อกซ์เนี่ยเข้าไปช่วยให้น่องของเราเล็กลง
อืม ลด ลดขนาดน่อง
เดี๋ยวกูถ่ายรูปน่องปัจจุบันให้ เพราะว่าเนี่ยโบเริ่มหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวกูพยายามหารูปน่องตอนที่ฉีดโบให้ดู เห็นเลย
ว่ามันจะไม่เป็นก้อน
ว่าสวย
อืม
ๆรวมถึงคนที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัว
อ
อ่า
รักแร
ารักแร้้
ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมาก ตัวโบท็อกเนี่ยก็จะไปช่วยทำให้เหงื่อของเราออกน้อยลงพวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือโบท็อกเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยแค่หน้าหรือความสวยงาม
ครับ
แต่เขาช่วยในเรื่องของอย่างอื่นได้ด้วยนะคะแต่โดยมากก็เน้นหน้าแหละ
อืมมันคือ หดลิฟต์รูปิด ลดเหงื่อ
ใช่
ลดความมันได้หมด
อ่ะเมื่อก่อนสิ่งที่พวกเราทำตอนวัยกระเตาะนะคะแน่นอนสามคนทำเหมือนกันคือ
อืม เมื่อก่อนคือฉีดตรงนี้เลย
ฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อกรามเพื่อให้มันหดเล็กลงนะคะ
ฉีดกราม กราม อืมแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้ว
เรายัง maintain อยู่บ้าง
เรา maintain บ้าง
อย่างที่สองเมื่อคุณเริ่มมีความ aging ขึ้น สิ่งที่เราจะเข้าสู่วงการก็คือเราจะมาที่วงการการลิฟต์หน้าลิฟต์หน้าก็จะมี
อืม
2 แบบก็คือคุณสามารถที่จะลิฟต์แบบบนผิวผิว กับลิฟต์ลึกๆ
อ่ะ
ลิฟต์ลึกๆ เราเคยทำเหมือนกัน
ทำนี้
มันมีชื่อทางโฆษณา มันชื่อว่า Nefertiti Lift คือคน
คายคอกับหน้ามือออกจากกัน
เนเฟอร์ติติน่าจะเป็นคนอียิปต์คนหนึ่ง โอเค กูเคยทำหมอก็มาละ คุณยิปอยากจะเนเฟอร์ติติลิฟต์ไหมคะ กูก็แบบเฮียชื่อดูอลังการมากเลยลองค่ะ
เออ ออกมาเป็น
เฮ้ยดี มันเป็นการคลายกล้ามเนื้อคอ
อืม
กูก็งงฉีดเข้าไปในคอเหรอคะ เขาบอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ กล้ามเนื้อคอของคนเราเนี่ยแข็งแรงมากนะ มันเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างมัดใหญ่มีพลัง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คือเวลาที่เขาไปฉีดแล้วคลายอะเขาจะให้คุณทำอย่างนี้
เออ
งี้มึงเห็นปะ
อีเหี้ยมึง next level shit
อ๋อ แล้วเขาก็จะเอาปากกามาจุดตามเส้นกล้ามเนื้อคอที่ขึ้นมาที่พวกมึงเห็นน่ะ
อ๋อ
จุดจุดจุดไว้เสร็จปุ๊บเขาก็เอาโบท็อกอะมาค่อยๆสะกิดเข้าไปในกล้ามเนื้อแบบเบาๆ น้อยๆ เลยเรียงไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตรงเนี้ยมันจะคลาย แล้วพอคลายอะสิ่งที่พยายามดึงหน้ากูลงมันคลายปุ๊บ
มันอ๋อ มันก็ทำให้หน้า
หน้าก็เลย
มันเลยแบบ
ยก
หน้าก็เลยขึ้นไปเลยเนเฟอร์ติติ
มันเป็น
กูยังไม่เคยทำ never ติดเลย
จริงๆไม่เคยทำมันกันเลย
กูเคยฉีดแค่ตรงนี้
มันคือหลักการเดียวกันเน
มันไม่มีอย่างนี้แน่ๆ
ไม่ไม่
ตอนนี้คนดูเปิด
บอกค่ะอยากไป
นะคะ
Never City ค่ะ
อันนี้คือการฉีดลงไปในกล้ามเนื้อที่ช่วยทำให้หน้าลิฟต์ขึ้นได้ในแบบหนึ่ง
โอ๊ยกูเหนื่อย
ก็คือคลายตรงนี้ตรงนี้ยกใช่ปะกับอีกอันหนึ่งที่พวกเราสามคนเคย คือฉีดบนหน้าเลย แต่ฉีดแบบผิวๆ
ผิว เออ
อ่าอันนั้น
มันก็จะ
ผิว
เคย
เป็นจุดเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย
แต่กู
เออ
นะคะ
ขอยอมรับว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็ฉีดผิวถึงตรงนี้ใช่ปะเดี๋ยวนี้เขา next level ฉีดตั้งแต่กูแบบสามสิบขึ้นอ่ะเขาฉีดกระหมับกูไว้เพื่อยกตา เพราะเดี๋ยวนี้ตาตกด้วยมึงเข้าใจปะดูตานะ
เออ
แล้วอย่างเงี้ยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะเว้ย
มันมันยกมันยกจริง
อ๋อ เพื่อเพื่อลิฟต์ตรงนี้ขึ้นเหรอ
เขาถ่า ใช่วินเสิร์ตภาพนี้ อีโนตสงส เพิ่งตัดผมข้างและเป็นทรงกะลาครอบมา
ป่านก
แล้วกูก็ช็อกว่าแบบกูไม่ชินเลย ก็เป็นทรงกะลาทั้งหมดแล้วผมสีดำเพราะผมสีหายไปหมดเลยเหมือนเด็กป
อ๋อ
.5 แล้วภาพ reference ที่นางอยากได้ก็คือ ภาพนี้กูแบบว้าวเขาเป็นฝรั่งอ่ะเขาหน้าคมไปหมดเลยหน้าเล็กกระจิตนึงมันเดินเข้ามาเลยแล้วพูดกับหมอว่าหมอครับรบกวนปรับใบหน้าของผมให้เข้ากับทรงผมหน่อยครับ ปัจจุบันคุณไม่ต้องกลัวแล้ว ที่คุณจะตัดผมให้เข้ากับใบหน้า คุณสามารถตัดทรงอะไรก็ได้
แล้วปรับ
แล้วปรับ
ตัด
ไว้
หน้า
ใบหน้าให้เข้ากับทรงผม
หน้าให้เข้ากับผม มีข้อควรระวังอะไรบ้างสำหรับคนที่จะเริ่มที่จะทำโบท็อกซ์ละกัน
อืม
เราแนะนำว่าไปคลินิกที่ไว้ใจได้เลือกโดยต้องถามว่าโบที่จะใช้คืออะไร
เออ ยี่ห้ออะไร
และแนะนำอย่างหนึ่งคือหลาย ๆ คนไม่รู้ว่าบางที่อะเปิดแล้วเขาเอาไปเก็บ
ใช่ อันเนี้ยคือสิ่งที่ควรระวังเลย
อันเนี้ยน่ะ ระวังมาก ๆ แล้วต้องดูยี่ห้อให้ดีๆ เอาขวดกลับมาด้วย แล้วเวลาเปิดเนี่ยให้เห็นเลยว่าเขาเปิดต่อหน้า ไม่ใช่ว่าไปเอาอันอื่น
อืม
อืม
มานะคะ
ข้อที่สองอะไรที่แม่งถูกเกินไป มึงอย่าทำเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าโบปลอมนี่มัน
น่ากลัวน่ากลัวนิดนึง
มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างเออ
เหี้ยมากอะมึง เพื่อนกูเคยฉีดจมูกแล้วก็คือจมูกแบบบวมไปเลยแล้วก็คือต้องผ่าออกเอาจมูกออกเพราะบางคนอะทำจมูกแล้วแล้วเอาโบไปฉีดจมูกกูไม่แนะนำนะเพราะเขานึกว่ามันจะชัดขึ้นสูงขึ้นไม่แนะนำ
ต้องขูด อ๋ออย่างกู กูเป็นสาย play safe เลย อันนี้คือส่วนตัวนะ ไม่ใช่ว่าโบเกาหลีคือไม่ดี แต่ว่าเราอะมักจะไม่เลือกเลย
อืม
ถ้าเวลาเขาให้เลือกเราก็จะเป็นถ้าไม่ US ก็เยอรมัน อยู่เท่านี้ตลอด
อืม
ซึ่งแน่นอนราคามันจะสูงกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการความค่อนข้างปลอดภัยเราก็ชัวร์ก็นานๆทำที แล้วก็เลือกสิ่งที่มันคุณภาพโอเคเลย
อืม
แล้วก็เลือกหมอที่ไว้ใจได้และเก่ง research ดีๆ
เกาหลีหลาย ๆ ยี่ห้ออะดีนะ แล้วก็หลาย ๆ คนชอบใช้ด้วย เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติแต่สิ่งหนึ่งคือบางยี่ห้อนะคะ
อืม
ถูกถอดจากอย.ไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคืออาจจะต้องหาข้อมูลนิดนึงว่าปัจจุบันยี่ห้อที่ใช้ได้จริง
อ๋อ
ๆ ในอย.ไทยคืออะไรอืม
เรามีข้อควรระวังอีกอันนึง เราอะเป็นพวกที่ไม่ชอบให้ตัวเองไปซื้อที่มันเป็นโปรโมชั่น กูรู้ว่ามันถูกเว้ย แล้วมันอาจจะเป็นโบจริง แต่ว่าเวลามึงเป็นโปรปุ๊บอะมึงต้องเอาให้คุ้มอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมัน stiff ไปหมด
อืม
หน้าผากอันเนี้ยเป็นอะไรที่ sensitive มาก ถ้ามึงแสดงสีหน้าไม่ได้เลย มึงหงุดหงิดใจมาก บางทีคิ้วยกอะไรเงี้ยมี
อีกอย่างหนึ่งหมอแต่ละคนเทคนิคไม่เหมือนกัน ส่วนที่น่ากลัวเช่นตา หรือว่าบางทีเฮ้ยเราเริ่มมีริ้วรอยตีนกาแล้ว ให้หมอฉีดนิดนึงตาแข็งไปเลยก็มีเหมือนกัน
เราไม่ชอบเลย ตอนนี้นะในอายุเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่แบบเอ้ยไอ้ดอกคือน้ำลายตัวเองกันตลอดเลยพวกพี่
อ่าฮะ
ตอนนี้ข้อควรระวังของจากนี้กับไปก็คืออย่าฉีดตรงนี้จริง ๆ เพราะว่าเคยแล้ว รอยยิ้มเราไม่เหมือนเดิม เพราะเนะกับปายเป็นคนยิ้มแบบนี้ ตามันไป
อ่าอ่าเออ
ตามันไปตาไม่ยิ้มอะมึงจะปากคือแบบ
ตอนนั้นคือตาแข็ง ตาไม่ยิ้มแต่ปากยิ้ม
น่ากลัวเหมือนกันนะตอนตอน
อย่างเงี้ย น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก ถ้ามึงฉีดกับคนไหนแล้ว แล้วรู้สึกถูกใจจงอยู่กับคนเดิมๆไป
อ่ะ
จริงจริง
ตลอด
เห็นด้วยเห็นด้วยหมอคนเดิมๆอ่ะเขาจะรู้ว่าเราเติมไปกี่รอบแล้ว
จริง
และมันถึงเวลาหรือยังให้
อืม และใช้อะไรเรามีที่ประจำอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปอีกที่หนึ่งซึ่งดังมากเช่นกัน แต่พอเขาฉีดเท่านั้นแหละน่ากลัวมึงตรงเนี้ยบุ๋มลงลงไปเลย ส่วนคลินิกที่พวกเราทำแอบบอกก็ได้นะคะ
อ่ะ อืม
กูทำทุกอย่างเลยที่ 36 Aesthetic นี้
ถ้าเนะเลยตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆนะคะ คือซินเซียคลินิกหมอแจง อันนี้คือที่ทองหล่อกูจ่ายเขาแต่เด็กจนโต
อืม อ่ะ
บอกก่อนว่าในที่ที่พี่ปายกับพี่เนะพี่ยิปซีไป แต่ละคนก็ได้ผลไม่เหมือนกันด้วย เราสามคนถึงไม่ได้ไปคลินิกเดียวกันนะคะ
ใช่ ใช่อะอย่างของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรามเราจะทำอยู่ 2 ที่ เพราะว่าเรารู้สึกว่ากรามมันค่อนข้าง play safe เราทำกับหมอเปิ้ลนะคะ
อืม
ที่ของขวัญตั้งแต่เด็กแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลิฟต์หน้าเราทำกับหมอออยนะคะ อยู่ที่อาทินา
และแค่ชื่อสถานที่ไม่ได้แปลว่าหมอที่อยู่ในนั้นแต่ละคนมึงเทคนิคไม่เหมือนกันด้วยเช่น
ตีมา
ใช
อ่ะ
กัน
่
ถูกเหมือน
เพราะฉะนั้นสมมติ
ใช่
กัน
เนะไม่ได้แคร์เรื่องสถานที่เนะแคร์ตัวบุคคลที่เขาเหมือนช่างตัดผมมามึงรู้ว่าขวัญมึงจะอยู่ตรงไหนเนี่ยของกูจะแสกเนี้ยเขารู้
อืม ใช่
เพราะว่าหน้าคนแม่งไม่เท่ากันเลย อ่ะโอเคค่ะงั้นก็ฝากไว้จริงๆ
ใช่
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยฉีดมันมีโบเยอรมันแล้วจริง ๆ ปลอดภัยมันบริสุทธิ์ที่สุดตอนนี้เรากล้าพูด
อืม แล้วก็ไม่มีเคสดื้อยาเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ถ้าดื้อปุ๊บเนี่ย คุณต้องอาจจะพักหรือว่าคุณอาจจะไม่มีโอกาสที่จะทำได้เลย ฝากไว้นะคะ โบเยอรมัน โบเจนใหม่แบบใหม่แบบสับ
โบเจนใหม่แบบใหม่แบบสับสำหรับคนปังทุกเจน
ถึงกูจะไม่พูดแต่กูฉีดของเขาอยู่แล้วเขาก็รักกูแหละไปแล้วนะ ใครมีคำถามอะไรหรือใครมีการทรมานอะไรกับกับการฉีดโบ เขียนคอมเมนต์ระบายกันได้ หรือถ้าใครดื้อโบแล้วมีวิธีจัดการ
โอ
แบ้บอื่นที่ไม่ใช่แบบที่อีปาทำมึงก็มาแชร์บอกด้วย เพราะว่ากูก็กลัวแพ้เหมือนกัน
เฮ้ยจริงๆอ่ะอยากให้บอกชื่อคลินิกที่ทำแล้วตัวเองชอบด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนในคอมเมนต์น่ะอยากรู้ว่าเฮ้ยทำที่ไหนเผื่อเราจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่ม
เออจริง อยากตามเขาดิ
อืม
ไป
เดี๋ยวเขาก็อาจจะ
เทปที่แล้วกูเผลอพูดเรื่องการจิ้มวิตามินนะ
เอาจริง
มันโผล่ไปถึงสยามวัน
เทปที่แล้ว
เพราะฉะนั้น
จริงๆก็ไม่ได้ทำแค่ที่เดียวทำทุกที่
ทำทุกที่ที่เขาว่าดี เพราะฉะนั้นถ้ามึงเน้นมา เขาก็จะตามไปไปเหี้ยสัส